ยานพาหนะ Legendary ในคลังแสง Ignition Point เริ่มต้น สิบห้า ซี พี มาพร้อมกับฮอระดับ Legendary นั่นก็คือฮอ Dying Fire Support มาพร้อมกับ Wingsuit Soaring Blade ก็มาในรูปแบบ
กงล้อมรณะอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห อันนี้ไม่ใช่รหัสของผมนะครับเป็นรหัสของพี่พอลหรือ เอฟ ซี ที่เคยให้รีวิวตัว Lytech เอ เอ็ม อาร์ เองนะครับผมพี่แกมาให้ผมสุ่มฮอนะครับผมเหลือสองรอบสุดท้ายแล้วฮอกับ wingsuit นะโอ้โห แล้วก็ขอขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับผม
ถ้าฮอออก พี่เขาก็จะเอา wingsuit ด้วยไหมเดี๋ยวผมส่ง wingsuit ด้วยพี่เขาด้วยพี่เขาบอกแบบเหมาไปเลย <laughs> มา ถ้าแบบถ้าได้ฮอออกก่อนนี่ถือว่าผมมีดวงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม wingsuit มัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ฮอมัน หนึ่งจุดหกเก้า เปอร์เซ็นต์ เอ้ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคน ถ้าฮอออกนี่ถือว่าผมมีดวงเยอะเลยนะ <laughs> เอาดิก็มี ซี พี ทั้งหมด ห้าพันสอง เอ้ย หกร้อยสอง ซี พี นะผมก็ ผมว่าน่าจะพอแหละสองรอบ ก็กดไลค์ผมก่อนนะทุกคนกดยังกดแล้วใช่ไหมอ่ะผมบอก อ่าของในตู้ใหม่สักรอบไปทุกคนก็จะมีฮอนะผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้ ตัวที่แบบหน้าเข้มๆอ่ะทุกคนแล้วก็มี wingsuit นะครับผมแล้วก็ท่าเต้นเนี่ยโคตรอยากได้ <laughs> อ่ะเอาไปยาวไป แล้วก็มาบอลนะครับผมก็คือวันนี้ผมจะไปรีวิวทุกอย่างที่อยู่ในตู้นี้แต่จะโดอ่าเฉพาะฮอเป็นหลักเนี่ยผมจะรีวิวแบบเต็มที่เลยกับฮอเนี่ยเพราะมันคือของที่แพงที่สุดในตู้ แล้วก็จะมีอ่าคลาสใน บี อาร์ นะผมเป็นคลาสของซอมบี้ที่เป็นหมานั่นเองนะครับแล้วก็กระเป๋าแล้วก็รถนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่เลยเป็นอ่า ร่มนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยไปกดไลค์แล้วใช่ไหมเมื่อกี้กดแล้วก็ เฮ้ยหลอกมาทีวี ไปเลยผมว่าน่าจะพอนะห้าพัน ห้าพันหก ผมว่ามันต้องได้ <laughs> ทุกคนกำลังขัดใจใช่ไหมว่าทำไมผมไม่กดสักทีอ่ะผมกดเลยก็ได้ ปึ๊บ โอเคผมไม่มีดวงครับทุกคน <laughs> ผมไม่มีดวงทุกคนผมได้ wingsuit ว่ะแต่ wingsuit ก็สวยนะเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห wingsuit ก็สวยนะ มาสองพันเจ็ดร้อย ซี พี เฮ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้มันสองพันใช่ไหมเฮ้ยมันบวกมาเจ็ดร้อยเองเหรอ เฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะไปถือว่าตู้นี้แปลว่าตู้นี้ถูกนะทุกคน เหรอวะ <laughs> เหรอวะไปกดเลยสองพันเจ็ดร้อย อ้าวฮอมาแล้ว ดูฮอรับโอ้โหโอ้ยเท่เท่เท่มาข้างบนว่ะเฮ้ย เฮ้ยเท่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 เอาว่าเอาเรื่องจะจัดดู โอ้โห อยู่ดีๆก็ตึงอ่ะครับดูดูโคตรเท่ทุกคนแล้วดูหน้าปัดข้างหน้าดิมันแบบเป็นเป็นแบบคลื่นอ่ะฟื้บเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนะพื้บเป็นคลื่นอ่ะเท่ว่ะทุกคน กดแสดงในล็อบบี้ บี อาร์ เลยกันละกันอืมโอ้โห ก็ ไปประมาณนี้ทุกคนก็เหมาตู้ให้พี่เขาเรียบร้อยนะครับผมนี่ เราควรดีใจไหมเนี่ยได้ของได้ฮอนสุดท้ายเนี่ย <laughs> มาก็ประมาณนี้นะผมนี่เลยก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวฮอแล้วก็รีวิวตัวละครแล้วรีวิวทุกอย่างในตู้นี้นะครับผมยกเว้น calling card ที่น่าจะไม่ได้รีวิว <laughs> ไป ก็ กดไลค์ตั้งแต่ตรงนู้นเลยใช่ป่ะกดแล้วก็ intro มาเลย ก็ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะครับผมก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียงสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับผมก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์สี่ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากัน
มาทุกคนก่อนที่เราจะไปดูฮอภายในเกมนะครับผมเรามาดูฮอหน้าล็อบบี้ก่อนนะครับผมนี่โคตรเท่อะทุกคนเสียงแบบไพเราะจัดอะ นี่ดูดูดูเราต้องมาดูตรงนี้ แบบทุกคนดูฮอล่อลงมาโอ้โห เท่ไปเท่ไป ฟืบ คนดูทุกคนดู แบบแล้วมันมีไอ้แสงสีเหลืองๆวิ่งตรงใบพัดตลอดเวลาทุกคนเท่จัดแล้วฮอเป็นอะไรที่โคตรแวววาวทุกคนดู เนี่ยตรงหน้าปัดที่ผมบอกว่ามันจะมีแบบคลื่น มันจะมีคลื่นมาด้วยนะครับผมนี่ดูเห็นไหมเห็นไหม เท่เกินโอ้โหก็ไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าฮอมันจะสวยสักแค่ไหนเชียวมันจะคุ้มกับราคาที่พี่เขาเติมไปหรือเปล่า ไปกัน มาทุกคนแล้วก็มาอยู่ข้างในเกมกันแล้วนะผมนี่คือ skin ฮอปกตินะผมนี่ดู มันคือ skin ฮอปกตินะทุกคนจำไว้นะแล้วเมื่อผมขับมันจะเป็นกลายเป็นอีกลำหนึ่งเลยนะทุกคนนับสามสองหนึ่งปึ๊บ โอ้โหมันเป็นฮออีกลำเลยทุกคนดูสิโคตรสวยทุกคนตอนนี้ทุกคนดูตอนแรกมันจะเป็นแบบสีเขียวเดียวใช่ไหมแต่ความแบบพอเข้ามาในเกมปุ๊บมันจะเป็นแบบสีเขียวอมม่วงๆทุกคนแบบคล้ายๆสีแบบปีกแมงพับอะโคตรสวยอะทุกคนดูดิ แล้วแบบตรงใบพัดเนี่ยตอนนี้เหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมพอเราขับปุ๊บ โอ้โห โคตรสวยทุกคนแบบมันมีสีเหลืองๆวิ่งด้วยอะโอ้โหโคตรเท่อะทุกคนแล้วดูดูดูปืนอ่าดูปืนแหละ <laughs> ดูฮอแล้วฮอลำเนี้ยทุกคนเป็นฮอที่ใหญ่มากเลยนะครับผมก็คือแบบ มันเป็นจุดสนใจตามากเลยนะทุกคนดูดิ
แล้วเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับผมมาเราเข้ามาดูข้างในภายในฮอดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งเลยนะครับผมฮอนี้ปุ๊บเมื่อเราขับมันจะมีแบบทุกคนเห็นตรงปีกฮอไหมมันจะไม่ได้อยู่แข็งๆนะครับผมมันจะแบบขยับเขยื้อนด้วยทุกคนดูดิ ดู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 โอ้โหมันขยับเขยื้อนด้วยโคตรเท่ทุกคน อย่างต่อไปนะผมก็คือฮออันนี้น่ะ มันมีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็เพื่อเหมือนตัวละคร Legend นะครับผมก็คือฮอลำนี้มันจะแบบเมื่อเรากด missile ปกติมันจะเป็นสีขาวกับสีเหลืองใช่ไหมทุกคนแต่เมื่อเรากดทุกคนดูดีๆดูโอ้โห โคตรเท่ทุกคนมันออกเป็นสีแดงแดงแดงส้มๆนะครับผมถือว่าเท่มากเลยนะครับผมแล้วก็ อ่าสิ่งหลักๆในฮอนี้มันก็คือทุกคนคิดว่ามันคืออะไรทุกคนคิดว่ามันคืออะไร อ่ะผมไม่ทายก่อนมันคืออะไรอ่ะดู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  อ่าผมเข้าไปนั่งหน่อยอ่ามันคืออะไรน้อ คืออะไรน้อนู่นเห็นเห็นหน้าปัดนู่นไหมเห็นหน้าปัดนู่นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือมันสามารถ เข้าไปขับแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้นะครับผมโอ้โห โคตรเท่ทุกคนดูดิ แบบมีบังคับฮอด้วยโหเฟี้ยวจัดดูดิ เท่เกินเท่เกิน เท่ไปไหมเท่ไปไหม อ่าเดี๋ยวเผื่อทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพว่ามันไม่แตกต่างกันนะผมเดี๋ยวฮอเรียกได้อีกรอบยังโอเค ก็คือเอ๊ะทำไมฮอขึ้นไปอยู่บนนั้นอะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเรียกพี่พอลมาก่อนพี่พอลพี่พอลลงมาเรามาเปรียบเปรียบเทียบอ่า ตัว แจ็คอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นแหละ <laughs> ไปพี่พี่ไปขับอีกลำหนึ่งที่เป็นลำระระดับปกติ เราจะมาดูว่าสีมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะทุกคนมา พี่เรียกยังเรียกได้ยัง อ่ะผมต้องออกก่อนไหมนะอ่ะออกก่อน โอเค อ่ะพี่พี่กด ตัวที่มันป้องกัน missile พร้อมกันนะหนึ่งสองสามเนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบสีเหลืองๆแต่เมื่อผมกด ดูมันจะเป็นแบบสีส้มนะทุกคนโคตรสวยแล้วดูความใหญ่พี่มาเทียบความใหญ่มา ดู พี่วางเลยพี่วางเลยนี่นี่คือความใหญ่ของตัวฮอนะครับผมก็คือแบบคนละไซส์กันเลยอะทุกคนแบบแต่ฮอลำเนี้ยเอ้ยเอาว่าลำนี้ก็เป็นแผงหน้าปัดว่ะเฮ้ย เอา ไม่ <laughs> ผมนึกว่าฮอลำนี้เป็นแผงหน้าปัดด้วยไม่ทุกคนผมไปใส่ skin โอ้ย ก็นี่แหละทุกคนเนี่ยเป็นฮอที่ค่อนข้างสวยนะทุกคนมันคุ้มไหมถามว่าคุ้มไหมถ้าเป็นแบบสาย บี อาร์ จ๋าก็อาจจะคุ้มนะผมไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะลำนี้มันไอ้นั้นแล้วอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออแล้วอย่างหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมผมไปทิ้งตรงไหนได้บ้างนะ ผมมันทิ้งดีกว่าผมใช้รถดีกว่านี่ ดูนะทุกคนโอ้ยเอ้ยฮออย่าเพิ่งระเบิดโอเค เราจะมายิงฮอนะครับผมนี่ฮอเวลาฮอลำนี้ระเบิดนะครับผมมันจะไม่เหมือนฮอปกตินะทุกคนเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมไประเบิดแป๊บ อ่าแป๊บหนึ่งนะ เดะดูนะ ผมอยู่ตรงนี้มันใกล้ไปไหมวะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ดูนะดูผมจะระเบิดนะ ปึ๊บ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 นี่ทุกคน ดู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 ใกล้ๆเลยก็คือฮอลำอื่นเนี่ยทุกคนเวลาระเบิดอะแป๊บนึงผมหาที่กระโดดอ่ะ โอเคมันกระโดดไม่ได้เนี่ยทุกคนมันจะยังคงความเป็นฮอ Legend นะผมก็คือมันจะมีปีกตรงนี้ที่มันระเบิดไปเนี่ยปีกสองฝั่งนะผมแล้วก็โคตรสวยทุกคนนี่มันขึ้นมาได้ละดูโคตรสวยขนาดพังอะเนี่ยขนาดพังยังมีมูลค่าทุกคนคิดดูเอาเองอะ เชี่ยเปิดฮิวอะไรทั้งหมดอะ <laughs> ขนาดฮอแบบฮอพังมีมูลค่าทุกคนคิดดูเอาเองอะดู แบบมันยังมีความเป็นปีกของตัวฮอ Legend ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนแป๊บ เดี๋ยวเรียกฮอใหม่เลยบ้านรวย โอเครอหนึ่งนาทีกว่าอีกนาน <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมก็คือฮอลำเนี้ยถามว่าคุ้มไหม ถ้าเป็นคนเล่น บี อาร์ จ๋าที่อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันค่อนข้างคุ้มนะผมเป็นฮอที่แบบล่อตาล่อใจแบบอยากมีคนยิงที่ยิงเครื่องบินใส่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบเป็นอะไรที่โคตรล่อตาล่อใจเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาฮอแป๊บ ปึ๊บอ้าว นี่ เราจะขึ้นไปเอาฮอกันนะครับผม นี่อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม wingsuit เดี๋ยวผมโดดให้ทุกคนดูนะครับแป๊บนึง ตอนนี้เราต้องเข้าวงกันก่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ <laughs> โอ้โหติดเสาอากาศเกือบแล้วไปเราไปเข้าวงกันก่อนเลยนะทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราอยู่ในวงกันเลยนะครับผม
Two thousand years later.
มาตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในวงกันแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมก็จะมารีวิว wingsuit ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจอดฮอไว้ข้างบนก่อนโอ้โหเดี๋ยว เราต้องไปจอดคู่กันเลยถึงมันจะไม่ใช่ฮอระดับ legend เท่าไหร่เราเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบความ ความเท่ แต่ผมชอบฮอตรงที่มันขยับตรงปีกได้แบบ aerodynamic เอ้ยไฮนา dynamic คืออะไร <laughs> โอ้โหโคตรเท่ ดู โหลดต่ำซะด้วยดูต่ำซะเหลือเกินมาทุกคนเรามาดู wingsuit กันเลยดีกว่านะหนึ่งสองสาม โอ้โห ใหญ่ แบบฮอฮอก็ใหญ่ wingsuit ก็ใหญ่อะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะมันมีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ปึ๊บโอเคไม่เมื่อกี้ผมหาที่ลอดอ่าที่ที่ขึ้นอยู่ไม่รู้ขึ้นยังไง ทุกคนมาดูนะ หนึ่งสองสามมันจะแบบแบบเหมือนท่าว่ายน้ำทุกคนแล้ว wingsuit ก็จะออกมาดูนะหนึ่งสองสามปึ๊บ อ้าว เท่เฉยเอ้ากดโดนอะไรวะเนี่ยเอาใหม่อีกสักรอบไป อีกสักรอบอีกสักรอบ มาเราจะทิ้งฮอเลยนะ เราจะโดดสูงๆเลยนะแล้วก็ทิ้งฮอ ขึ้นแบบ แล้วเสียงฮออ่ะทุกคนมันไม่เหมือนเสียงฮอปกติด้วยนะฟังเสียงดิแล้วเราทุกคนลองไปเทียบกับเสียงฮอปกติแบบคนละแบบกันเลยผมโดดแล้วนะปึ๊บ โอ้โห โคตรเท่ทุกคนดู โอ้โหเท่จัดดูมีไอพ่นด้วย โอ้โหโคตรเฟี้ยวทุกคนบอกเลยแค่ได้ wingsuit ก็คุ้มแล้วอ่ะทุกคนอือก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมจะมีแผนแป๊บนึง ดูได้ดูนะ มา ฟาดเลย ฟาดเลย <laughs> ฆ่าเจ้าของรหัส <laughs> ไปทุกคน ก็ประมาณนี้ผมถามว่าสำหรับตัวผมมันคุ้มไหมเพราะผมสำหรับผมนะ ถ้าผมแบบผมเป็นสาย เอ็ม พี แล้วมาเล่นมาสุ่มตู้ฮอลลีเจนอย่างนี้สำหรับผมมันไม่คุ้มนะ เพราะผมไม่ได้ไม่ค่อยไปได้เล่น บี อาร์ สักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นแบบ สาย บี อาร์ จ๋าก็ คุ้มมากนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผม ได้หนึ่งคิว คุณดีใจไหมเนี่ย <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะฮอ Legend เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าเป็นแบบสาย เอ็ม พี จ๋าเอ้ยสายแบบ เอ็ม พี จ๋าแบบไม่ค่อยได้ลง เอ็ม บี อาร์ แบบผมเนี่ย ผมก็ลงนะแต่ลงแค่เอาตัวละครเนี่ยทุกคน แต่ว่าสำหรับผมคุ้มไหมถ้าถ้าแบบตัวผมนะแบบไม่ได้ถ้าไม่ได้ บี อาร์ เลยนะทุกคนไม่คุ้มครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเล่นไงแต่ถ้าเป็นแบบสาย บี อาร์ เนี่ยผมแนะนำนะครับผมแบบแต่ว่า ทุกคนควรระวังอย่างหนึ่งนะถ้าเราจะไป อ่าไอเนี้ยถ้าเราจะสุ่มแล้วเราเอาไปเล่นจริงอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นจุดสนใจของทุกคนมากเลยทุกคนก็คือแบบ ขับ ขับไปไหนแล้วทุกคนจอดลองจอดสักไม่ถึงสามนาทีอ่ะกลับมาอยู่ที่เดิมอ่ะฮอไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วฮอไปกับคนอื่นแล้วจริงๆผมพูดจริงๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบาย ฟิล